ก็สวัสดีครับผู้ชมนะครับ ผมจะมีขวดน้ำ สองขวดนะครับ อย่างมีตาก็อย่างไม่มีตานะครับผู้ชมอย่าง อย่างละสองขวดนะครับผู้ชม ผมจะไปตักน้ำข้างล่างนะครับผู้ชมข้างล่างที่มีความเค็มเยอะ กับตักผิวน้ำนะครับสองอย่างนะครับ แล้วเอาไปลองน้ำกุ้งนะครับผู้ชมก็ผมเอากุ้งมาเรียบร้อยแล้วครับผู้ชมผมจะเอากุ้งไปลองน้ำเนาะเดี๋ยวผมตักน้ำก่อนครับ อันนี้เอาข้างบนนะครับผู้ชมนะครับ ข้างบนผิวน้ำนะครับ ก็อย่างนี้นะครับผู้ชมครับนี่นี่บนผิวน้ำนะครับผู้ชมอีกขวดหนึ่งผมจะเอา ข้างล่างนะครับ ข้างล่างข้างล่างผิวน้ำนะครับผู้ชมนะครับ ก็ อาจจะไม่ทันนะครับผู้ชมเดี๋ยวผมเอาไปลองน้ำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผู้ชมนะครับครับ